เฮ้ดูสิว่าผมเจอเกมอะไร โดเรมงเอริอัลฟาโดเรมงเอริอัลฟาสำเนียงอะไรเนี่ยเกมที่เป็นเกมล้อเลียนโดเรมอนต้นทุนศูนย์เกมที่เป็นเกมแรกในชีวิตถ้าหากมีบั๊กอะไรน่ารำคาญก็ระหว่างนี้ก็ต้องขออภัยอย่าง โอ้ยเฮียเสียเวลาปัญญาอ่อนปะเราไปเริ่มเกมกันเลยอย่ามัวเสียเวลา อย่ามัวเสียเวลาไปเริ่มเกมกันเลยโอเคปะไปเริ่มกันเลย เรากำลังเข้าเกม มาว้าว โดราเอมอนว้าวอุ้ยเสียงเพลงโคตรดัง เสียงเพลงดังเวอร์ A S เอ้ยเดี๋ยว W S D ไม่มีมีแค่ A กับ D เพื่อขยับปึ๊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 บแล้วซ้ายแล้วขวาโอเคมี S เพื่อย่อโอเคปึ๊บกดอ่ะกด K เพื่อ โอเคเพื่อกระโดดโอ้โหสุดจัด กด K เพื่อกระโดดปึ๊บ กด อ๋อขึ้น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 ไม่ได้ นี่แหละโอ้โหฉลาดอันนี้อะไรกด ฮะ อ๋อโอเคซูมเข้าซูมออกโอเค zoom in zoom out นะฮะ ปุ่มนี้แหมไปกันต่อเลยชึบ อุ้ยเอาอะไรอ่ะ นี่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  กด J เพื่อต่อย ไม่นะโนบิตะคง ไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยวโดเรมอนปึ๊บ กด U เพื่ออะไร กด U and I อ๋อเป็นหุ้ยนี่อะไรเนี่ยปืนใหญ่อัดอากาศ เหรอวะ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยปืนใหญ่อัดอากาศนี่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  เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโนบิตะไม่ยิงไอ้นั้นได้ก้อนอะไรไม่รู้ได้แต่ว่าช่างมันไปอย่างน้อยเราก็ผ่านแล้วอย่างน้อยเราก็มีปืนใหญ่อัดอากาศอุ้ยเลือดเหลือ60เลือดเหลือ60อุ้ยเอา โอ้ยวางเข้าอย่างนี้เลยก็ถือว่าได้อยู่กด S เพื่อย่อโอเคชึบชึบชึบคาน ว้าวอะไรเนี่ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายอย่าอุ้ยจะตายแม่ง เลือดเหลือ20อุ้ยอะไรอะถังระเบิด สวย ว้าเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจโอ้โหทำไมเมื่อกี้โนบิตะมาเยอะจังวะนี่ไง ต้องโดดปะต้องโดด โดดโอ๊ยโดด นี่ไง เองมันแก้ทางง่ายโนบิตะอุ้ยอุ้ยจะตาย วาย วายเอาใหม่เราไม่ใช่เป็นคนขี้ยอมแพ้ขนาดนั้นชึบโนบิตะโนบิตะโอ๊ย ว้าได้มันดูถูกเรามากเกินไปแล้วเราจะไม่ยอมโนบิตะคนอย่างเองเนี่ยมันไร้ ฮะ คนอย่างเองเนี่ยมันไร้ประโยชน์ไร้ค่าเอามายิงมาไม่ไงโอ๊ย ปึ๊บ นี่ไงโอ๊ย ไม่รอดโอ๊ยสวย นั่นโดนระเบิด ยิงยิงยิงโนบิตะคุงโนบิตะคุง แค่นี้ก็จะตายแล้วมาดิครับมาดิครับ ขอย่องเพื่อไม่ให้มันรู้ ขอย่องค่อยย่องค่อยย่องหนึ่งสองฮึบเฮ้ยหันไปคือ แค่นั้นแหละโอ้ยแล้วมีโนบิตะตัวนึงลอยมาตรงนี้ด้วยนะนะไปกันต่อมีไอ้นี่ ไอ้เวงเอา เฮ้ยผ่านเลยโอ้โหสุดจัดไปกันต่อชึบอุ้ย กด L ใช่ปะโอ้ยอะไรโนบิตะนี่เป็นแค่โนบิตะแท้ๆเป็นแค่โนบิตะแท้ๆ โอ้ยเกม อุ้ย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 เป็นแค่โนบิตะแท้ๆยังไม่แย้มกับโดราเอมอนเอา เมื่อกี้มันยิงระเบิดเองนะผมไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะเมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะเองยิงเองนะเมื่อกี้เองยิงเองนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมอนไม่เกี่ยวไปแล้วนานผ่านแล้วโอ้โหง่ายมาก GG easy อันนี้คืออะไร ชึบ กลางดงฮึบอะไรอะไรไปนู่นโอ้ยเอาใหม่อะไรอ่ะเมื่อกี้มันฮึบกลางวงปึ๊บปึ๊บ โอ้โหฮะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ทำเลยนะ เอาสังกันงั้นไม่เป็นไร เอาดิเอาดิโนบิตะโนบิตะคุง โนบิตะคุง โนบิตะคุง ก็มาดิมาดิไอ้นี่มันเก่งไอ้นี่มันเก่งมันโดดหลบเรา มันโดดหลบเราโอ้โหเก่งเก่งอุ้ยแต่เสียงเกมโคตรดังเลยว่ะแป๊บนึงนะ ก็มาดิครับมาดิครับโนบิตะฮึบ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 เอาโดนระเบิดโดนระเบิดเหรอเราอ่ะ ยิงไป อ้าวไปโนบิตะตรงนี้แล้วอันนี้อะไรฮึบอุ้ยเออ ยิงได้ไหมยิงไม่ได้ นี่ไงโนบิตะโนบิตะคุงโนบิตะคุงโนบิตะคุง แค่นั้นแหละ ก็ได้แค่นั้นแหละโนบิตะคุงเดี๋ยวมาบังดิ หมดยังมันจะไม่หมดหรอกมันจะไม่หมดหรอกมันจะมีโนบิตะตัวอื่นอยู่อีกตัวอื่นน่ะ ตัวอื่นน่ะ เอาเพื่อนมันเป็นโล่เอาไปโล่ปุ๊บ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  ภารกิจเราค่อยๆย่อง อ้อฮ่า ย่องก็ไม่รอดว่ะ speedrun speed อะไรกัน speed อะไรกัน speed อะไรกันปึ๊บ speed อะไรกัน เฮ้ยโอ้เฮ้ยผ่านเฉย สังงั้นออกไปต่อดีรออะไรอ่ะต้องปากกลัว ปากกลัวที่เราถนัดปากกลัวที่เราถนัดโนบิตะโนบิตะไอ้โนบิตะไอ้ส้นตีนไอ้เวรไอ้ ชาติชั่วแม่งปากกลัวมอนเอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ใครอ่ะไอ้นี่อะไรเนี่ย ใครวะอันนี้ใครเนี่ย อะไรวะ ช่างมันไปกันต่อปึ๊บ ปึ๊บ หมดยังหมดแล้วนะ อย่างนี้ อะไรอ่ะ ฮึบ ฮึบ ฮึบคืออะไรวะว้า ปึ๊บ ปึ๊บ ซิกแซก โอ้ยไม่มีทางเราไม่มีทางยอมแพ้มันต้องคือทางไปต่อ ว้าเอ้า นั่ง ว้า ต้องมีสักวันต้องมีสักวันโอ้ยไม่มีทาง เราเป็นคนไม่ยอมแพ้เราต้องไปต่อให้ได้ เราต้องไปต่อ ปึ๊บปึ๊บ squat squat โอ้โห ไม่มีทางมันต้องไปทางไปต่อ เฮ้ย เอ้าสังงั้นเลยอ่ะเอาผ่านเฉยเอาผ่านเฉย ต่อเลยนะครับพี่น้องอุ้ย อะไรอ่ะ นี่ไงมันต้องมี step เว้ยมันต้องเป็น step เข้าใจเปล่าต้องเป็น step ฮึบฮึบ อุ้ยมาไงเนี่ย หายยัง ฮึบ โว้วเอ็งมาไงโนบิตะโนบิตะตัวนี้มายังไงเว้ยเฮ้ยอย่าฮึบนั่นแหละ ว้ายอย่าโนบิตะอย่าทำอย่างนี้โอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดว้า มันได้อย่างนี้สิวะ โว้ยโนบิตะ อุ้ย ลงไปนั่นแหละ ว้าสะดุดเก้าอี้แต่รั่วเลยเมื่อกี้ นั่นแหละ มันมีทริคของมันเกมมันมีทริคของมัน นี่ไงมึงใครเนี่ย ลาก่อนจ้า นั่นแหละ อันนี้จะมาไม้ไหนเนี่ยอันนี้มันจะมาไม้ไหนเนี่ย ชึบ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 ไม่มีนะ อุ้ยโอ้โอ้ โอ้ ยิงรอเลยเดี๋ยวอุ้ย เกือบ เมื่อกี้เกือบ ไป ต่ออุ้ยเกมแม่งมันดีว่ะ นี่ไงโนบิตะคุงโนบิตะคุงเหรอโนบิตะคุงเหรอโนบิตะคุงเหรอโว้วเยอะเยอะเยอะหรือว่ามันต้องมีมันต้องเล่นแร่แปรธาตุหน่อย นี่ไงเล่นแร่แปรธาตุหน่อย นี่ นี่โอ้ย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 นั่นแหละโอ้โหกว่าจะผ่าน เฮ้ยพยาบาลเหรอ โอ้ย ว้าย แค่นั้นแหละ มันต้องมีสติสมาธิขั้นสูง แค่นั้นแหละปะโท โอ้ย แค่ขอเวลาสักพัก เลือดเหลือ20เลือดเหลือ20